สู้สู้เบาๆดิพอพอก่อนพอก่อนหยุดก่อน ได้ยัง
ได้แล้ว
สู้สู้หลุดแล้ว
ยัง
ฮะ
นี่ไงยังไม่โดนเลย
สู้สู้
ยาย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 
อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน
เทถ่ายมาก อันที่
อย่าดึงอย่าดึง
หยิบไม่ออกได้หกตัวแล้ว นั่นไง
เราจะคู่กันรอคุณลุงก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
เอ๊ะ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 
ไม่ต้องหมุนพอแล้วไม่ต้องหมุน
นี่นะ
อ่ะหมุนมา
เจ้าป่า
หนักเหรอ หนักกันต้องกัน เอาหมุนไปเรื่อยตัวใหญ่ไหม ใหญ่ไหมน้องกัน เอา เอาหมุน เอาหมุน โอ้ เอา ได้แล้ว เอาหมุนไหม หมุน หนักไหม
จะได้สี่
หนักไหม
ปวดมือเลย
อ๋อ มันหมุนไม่มา เอาหมุน หมุน
กำลังวนอยู่ ได้แล้ว
ได้เลยหมุน ยังยัง
นี่เหรอพ่อ
หมุนเร็วหน่อย เออหมุนแล้วก็หยุดเออนั่นแหละอ่า กินยังได้ยังหมุน หมุนเร็วๆหน่อยดิ อ่ะหมุน หมุนไป
หมุนอยู่
<laughs>